ไม่ต้องรอถึงวาระสามแล้ว เพราะแสดงให้เห็นว่าพวกมันไม่รักประชาชนมันข่มเหงประชาชน นี่เอากันให้ชัดครับ แต่ว่าถ้าเขา ไม่ได้ใช้กำลังกับเราไม่ได้ใช้อาวุธกับประชาชนเราก็จะระดมประชาชนออกมาแสดงพลัง มากขึ้นและมากขึ้นเพื่อมันจะสำนึกได้ ถอนร่างกฎหมายออกไปก็จบกัน แต่ตราบใดที่ไม่ถอนร่างกฎหมายล้างผิดเหล่านี้ออกจากสภา บอกนายกยิ่งลักษณ์เลย ไม่ต้องมาชวนไปเจรจาไม่ไป
โอ้โหคุณสุเทพผมฟังแล้วผมคิดว่าเป็นคุณณัฐวุฒิใสเกลือหรือคุณจตุพรพรหมพันธ์
ครับ
เสียงให้แล้วก็อารมณ์ให้จริงๆ
นะฮะ
แล้วก็ชื่นใจฮะ
แต่ผม นะฮะ
ไม่มีคนตายคนตายแล้วจะออกมา
ครับนะฮะ
คือถ้าไม่ได้บอกเนี่ย
สุดยอด
นี่ผมได้ยินนี่คือคำพูดจากรองนายกซึ่งสั่งยิงประชาชนนะครับ แล้วถ้าแน่จริงก็ออกมาเลยสิฮะทำไมต้องรอให้มีคนตายก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะฮะคืองี้ ผมฟังเมื่อกี้นี้เนี่ยผม รู้สึกว่า บรรยากาศ feel เดียวกับม็อบเสื้อแดงเลยนะ
อืม
คือมันเป็นคือ ก๊อป feeling จาก ตอนเสื้อแดงชุมนุมแล้วคุณณัฐวุฒิคุณจตุพรขึ้น
แหมคุณปื้มก็น่าจะเข้าใจว่าตอนนี้สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ทำก็คือทำในสิ่งที่พรรคสิ่งที่การเคลื่อนไหวมวลชนของเสื้อแดงทำตลอด
เวที แต่ว่ามวลชนที่คุณสุเทพพูดด้วยเมื่อกี้เนี่ยเป็นมวลชน
ครับ
ไม่ใช่ที่เมื่อกี้เรารายงานของ เครือข่าย
ครับ
หน้ากากขาวที่เขาชุมนุมกันที่สวนลุม
ครับ ครับ
อันนี้อีกที่หนึ่งใช่ไหมคุณชูวัฒน์
ครับ
ครับอันนี้เป็นเวทีผ่าความจริงฮะของพรรคประชาธิปัตย์ที่จัดกันเกือบทุกสัปดาห์
ครับที่จตุจักรครับ
ซึ่งเข้าใจว่าจำนวนคนอันนี้ไม่น้อยนะเพราะว่าฐานเสียงประชาธิปัตย์เยอะนะ
ไม่น้อยฮะ ใช่ฮะก็คือเป็นฐานแบบหัวคะแนนมา
ก็ในเขตจตุจักรก็มีสส
ฮะ
ครับ
ของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยครับ
อันนี้คือชุมนุมแยกจากกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณที่
อ่าครับ
ใช่
ครับ
เขาชุมนุมกันที่ลุมพินี
คือผ่าความจริงนี่เขามีมาต่อเนื่องแล้วก็ขบวนชนก็เยอะนะฮะคือไปปรามาสว่าน้อยไม่ได้
ครับ ครับ
คือไม่ใช่หลอมแหลมฮะมันเหมือนกับเวทีหาเสียงเลย
ครับ
ก็มีการ ก็คือคนเขาก็อยากฟังอ่ะอันนี้ก็ต้อง
ครับ
ยอมรับว่าเขาก็มีสมาชิกพรรคอะไรของเขาไป
ครับ
ครับแล้วคราวนี้อย่างไรต่อเพราะว่าคุณสุเทพเขาประกาศว่าเขาไม่ยอมรับกฎหมายนิรโทษ
ครับ
ครับ
ทีนี้มันมีบรรยากาศที่แตกต่างกันนะคือมวลชนนั้นเป็นกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วเป็นกลุ่มของเขาอยู่แล้วเพราะนั้นอารมณ์เขาขึ้นได้
อืม ครับ
แต่ว่าพออารมณ์ขึ้นในบริบทการเมืองทั่วไปที่เรามองว่า
ครับ
เวอร์ไปเปล่าจะรบกันแล้วเหรอ
มันดูตลก
ใช่เพราะว่า คือผมฟังแล้วประเด็นคือจำนวนมวลชนเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นที่รัฐบาลจะประเมินว่าเป็นภัยคุกคาม
ครับ
ครับ
คือจำนวนคืออย่างนี้ฮะในเรื่องของม็อบการเมืองเนี่ย ถ้าจำนวนคนมันน้อยเนี่ยมันไม่เป็นเรื่องที่ระคายผิวของรัฐบาลแต่ว่าถ้ามวลชนมันเยอะ อย่างที่พันธมิตรเป็นกับสมัยคุณทักษิณหรือเสื้อแดงเป็นสมัยคุณสุเทพ
ครับ และมีความชอบธรรม
มันก็เริ่มรู้สึกว่าโอเคน่ากลัวหน่อยแต่นี่รู้สึกว่าผมก็ไม่เห็นรัฐบาลเขา
ครับ แต่
เล็งที่จะจัดหนัก
ครับ
แต่ผมเป็นห่วงนะผมเป็นห่วงที่อยู่ดีๆคุณสุเทพก็ออกมาพูดยังไม่ทันไรเลยม็อบยังเกิดยังไม่เห็นเลยว่าตำรวจไปล้อมสวนลุมไว้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยแต่ดันมาพูดถึงการเสียชีวิตของผู้ร่วมชุมนุมแล้วผมคิดว่ามันฟังดูแล้วผมไม่ค่อยสบายใจนะมันดูแปลกๆอ่ะ
แต่ว่าผมฟังจากคุณสุเทพเขาพูดเหมือนกับว่าเขามองว่าตอนนั้นที่เขาเผชิญกับมวลชนคนเสื้อแดงเนี่ย เขาไม่ได้ใช้ความรุนแรง เขาถือคือผมคิดว่าคุณสุเทพในการพูดของเขาเนี่ยเขายังมองว่าความรุนแรงตอนนั้นเกิดขึ้นจาก มือที่สามหรือเสื้อแดงกันเองหรือชายชุดดำใช่ไหมฮะผมฟังจากคำพูดคุณสุเทพบนเวทีนะ
คือ
อือฮึ
เขาคงต้องเชื่ออย่างนั้นฮะไม่งั้นคงพูดอย่างนี้ไม่ได้แต่คือความเชื่ออย่างนั้นคงต้องหลอกตัวเองอย่างเป็นระบบ
ครับ ครับ
หลอกมานานอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าคุณสุเทพมองกระจกแล้วเราเห็นอะไรใน ตัวเขาเองนะว่าเขาคือมีส่วนในการทำให้คนเสียชีวิต 99 คนนั้นไหมแล้วก็คำพูดของเขาเพียงเสี้ยวเดียวเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ถ้าไปพูดกับตัวเองเมื่อปี 53 เนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง
มันจะดูตลกมากเลยครับ
แต่คือคงต้องหลอกตัวเองอย่างเป็นระบบมากถ้าคิดว่า 99 ศพนั้นตายเพราะชายชุดดำล้วนๆเนี่ย
แต่ในขณะเดียวกันคุณสุเทพเขาเชื่อว่ารัฐบาลนี้เนี่ยโหดเหี้ยมกว่า
ครับ
ที่เขาสามารถเป็นได้ไง
ครับ
คือเขาเชื่อว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยพร้อมที่จะใช้ความรุนแรงกับประชาชนในแบบที่รัฐบาลเขาไม่พร้อมที่จะใช้และไม่ได้ใช้
คือถ้าเราวิเคราะห์ตัวคุณสุเทพอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ผมคิดว่ามันมีอะไรที่อาจจะต้องมองลึกไปกว่านั้นเช่น
ครับ
ผมคิดว่านี่เป็นการสื่อสารกับมวลชนของเขาซึ่งเขาคงต้องรู้สึกว่ามวลชนมันสะท้อนความไม่พอใจรัฐบาลยิ่งลักษณ์มาแล้วเขาก็เลยต้องตอบสนองในเชิงที่รุนแรงไปเกินบริบท
อ่าครับ ครับ อืม เกินกว่าเหตุไปนิดนึง
เกินความจริง ผมคิดว่ามันก็สะท้อนว่า เอ๊ะเขาคงอ่านมวลชนเขาแล้วแหละว่ามวลชนเขาเหมือนกับว่าเรียกร้องให้คุณสุเทพเนี่ยไล่สักทีหนึ่งเอารัฐบาลนี้ออกไปสักทีหนึ่ง
ครับ อืม อืม
ครับ
เขาก็เลยต้องตอบสนองอย่างนั้นนี่เป็นจิตวิทยาในการปราศัยอยู่แล้ว
อืม แต่ผมก็คิดว่ามันก็ยิ่งไปสร้างไอ้อารมณ์ของความเกลียดชังและความหวาดระแวงในหมู่ประชาชนมากขึ้นนะอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกได้ และคิดว่าอันตรายทีเดียว
ครับแต่ว่าในทางการเมืองก็อย่าไปให้ราคามากฮะ
ครับ
ครับคุณทักษิณนะครับอดีตนายกก็เขียน Twitter นะครับ Twitter ทักษิณไลฟ์ ระบุว่าตอนนี้กำลังพำนักอยู่ที่เมืองดูไบนะครับ UAE แล้วก็ติดตามความวุ่นวายในกรุงเทพรู้สึกเป็นห่วง เพราะได้ดูชื่อแกนนำของม็อบที่ชุมนุมทีละคนเนี่ย แล้วก็อดนึกถึงช่วงที่เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้เพราะว่าหลายคนนั้นเคยรู้จักดี มีรายชื่อนายทหารนายตำรวจบำนาญ หลายคนที่พวกนี้มันอ้างว่าร่วมด้วยผมไม่เชื่อ เพราะชื่อส่วนใหญ่เป็นผู้ที่มีประวัติการทำงานดี เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีพอเช็คไปก็ร้องเสียงหลงหลายคนเพราะไม่รู้เรื่องนะครับถูกนักโกหกเหล่านี้อ้างเอาชื่อไปจริงแล้วมีนายทหาร2คนเนี่ย
ครับออกมาปฏิเสธ
ที่ระบุออกมาว่าโดนอ้างชื่อนะฮะ คราวนี้คุณทักษิณเขาก็บอกว่า คุณทักษิณเขาเขียนยาวเลยคุณสุวัฒน์เขียนในเรื่องนี้
ครับ ฮะคือในส่วนที่เป็นสีสันที่คือที่คุณทักษิณซัดกันเรื่องม็อบตังทอนอะไรก็ว่าไปนะเป็นสไตล์คุณทักษิณแต่ว่าผมคิดว่าส่วนที่มันเป็นเนื้อหาสาระและผมคิดว่าน่าจะหยิบมาพูดเนี่ยก็คือเรื่อง
ครับ ครับ
ท่อนที่ว่าด้วยมัวแต่ชี้นิ้วใส่กันก็ไม่ต้องเริ่มต้นในการให้ประเทศได้เดินหน้าแล้วลูกหลานจะอยู่ได้อย่างไรกับอนาคตที่การแข่งขันรุนแรงขึ้นทุกวัน
อืม
มองไปข้างหน้าดีกว่า คำหลักของนายกอันนี้พูดถึงคุณยิ่งลักษณ์ที่ปราศัยแถลงเมื่อวันศุกร์นะฮะ
ครับ
ฮะ
ครับ
คำหลักของนายกในการบอกว่าเราคิดอย่างไรกับประชาธิปไตยใหม่ที่ควรจะเป็นคือผู้ชนะต้องไม่กวาดหมด no winner take all anymore เนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วก็ การต้องมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนสุดท้ายต้องไม่อยู่บนพื้นฐานแห่งความหวาดระแวงเพราะประเทศต้องการพลังร่วมของคนในชาติ ผมอ่านแล้วผมก็สะดุดเพราะว่ามันแปลว่าคุณทักษิณเนี่ยเข้าใจอยู่เหมือนกันว่าปัญหาในสิ่งที่คุณทักษิณบริหารมาตลอดและการเลือกตั้งแบบประชาธิปไตยอย่างที่เป็นอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็น winner take all คือผู้
เออ
ครับ
ชนะกวาดหมดเลย
อืม
แล้วมันก็เลยทำให้คนแพ้เนี่ยคนที่เป็นเสียงข้างน้อยเนี่ยไม่มีพื้นที่ยืน
ครับ
ทั้งเสียทั้งในเชิงผลประโยชน์เสียทั้งในเชิงอะไรหลายๆอย่างนั้น
ครับ
มาหาระบอบใหม่กันมาหา ปฏิรูปการเมืองใหม่กันว่าจะไปข้างหน้ายังไงที่จะทำให้ไม่มีลักษณะแบบ winner take all ซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันสะท้อนความเข้าใจว่า
ไปครับ
เขาเห็นปัญหาอยู่ในขณะเดียวกันเขาซัดกันแบบคุณทักษิณซัดกันแบบม็อบตังทอนหรืออะไรก็แล้วแต่ปัญหานั้นเห็นอยู่
ครับคุณทักษิณเขาก็เตือนให้ประชาธิปัตย์นั้นอดทนหน่อย
ครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าอันนี้เหมือนเป็นความลงแดงที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล
ครับ แล้วก็คุณทักษิณพูดถึงเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งกำลังเป็นชนวนอยู่เนี่ยนะฮะบอกว่า
ครับ
มันเป็นกฎหมายที่เน้นภาคประชาชนทั้งเหลืองและแดงที่สำคัญคือมันมีความไม่ยุติธรรมในระบบก็ควรจะยกโทษให้เสียก็อยากให้คุณอภิสิทธิ์ซึ่งก็เป็นอภิสิทธิ์สมชื่อเนี่ยนะฮะได้ไปค้นกฎหมายนิรโทษกรรมสมัยที่คุณควงอภัยวงศ์ออก
อ๋อ
ว่ามันก็เริ่มต้นสมัยคุณควงอภัยวงศ์ที่ให้นิรโทษกรรมเหมือนกัน
ครับ
ครับ
มันก็สะท้อนว่าคุณควงนั้นคิดถึงคนอื่นๆคิดถึงประเทศชาติมากกว่าคิดถึงนายกตำแหน่งนายก
ครับ อ๋อครับคำว่าม็อบตังทอนเนี่ยที่มีการพูดกันมันหมายความว่าอย่างไรฮะทำไมเป็นตังทอน
ก็เป็นม็อบที่มีเงินเหลือนะครับก็คือเวลาทำม็อบเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะ
ครับ
นะฮะอยู่ดีจะจัดตั้งกันแบบ ไม่มีสตางค์เลยก็คงไม่ได้นะฮะทีนี้การจัดการเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยมันเขาก็คาดหวังว่าจะได้รับการสนับสนุน
ฮะ อืม
เป็นจากในทุนรายใหญ่นะครับอะไรทำนองนี้นะฮะแล้วก็ตังทอน
ครับ แต่อันนี้คือรายใหญ่อาจจะไม่ลง
ครับแล้วก็ตังทอนในความหมายนี้ก็คือเหลืออะไรก็เก็บใส่กระเป๋าฮะ
ครับ
และอย่างหนึ่งก็คือมันมีข่าวออกมาด้วยว่ามันมีแกนนำบางคนซึ่งตอนนี้มีคดีขึ้นศาลอยู่
ฮะ
ครับแล้วก็หลักๆที่คุณทักษิณพูดเนี่ยก็เป็นเรื่องว่าหลายๆคนเนี่ยผิดหวังจากตำแหน่งคือ
นะครับเนอะ อ่า
อืม
โดนคุณทักษิณโยกบ้างโดนคุณทักษิณไม่ให้ตำแหน่งบ้างก็เลยแค้น
ครับ ครับ
ครับตกลงแนวคิดในการตั้งเวทีปฏิรูปนะครับที่นายกยิ่งลักษณ์ได้พูดไปใน วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเป็นจริงได้หรือไม่นะฮะก็ท่าทีของคุณพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีเนี่ย คือปรากฏว่าจะมีการไปทาบ ดร.อุกฤษมงคลนาวิน
ครับ
นะครับ ประธานคอนทนะครับคอนทคือคณะกรรมการอิสระว่าด้วยการส่งเสริมหลักนิติธรรมแห่งชาติ
ครับ
เข้ามาเป็นแกนกลางในการปฏิรูปการเมืองอาจจะมีการเสนอ ดึง พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีคุณอุทัยพิมพ์ใจชนอดีตประธานรัฐสภาเข้ามาร่วมถกในเวทีนี้ด้วยอาจจะดึงคุณบรรหารศิลปอาชาเข้ามา
ครับ ครับ รวม ไปถึงคุณบรรหารด้วย
ครับ
สมมติ อดีตนายกหลายคนเข้ามา
ครับ แต่ในวิธีคิดก็คือความตั้งใจคืออดีตนายกแล้วก็ผู้ที่เป็น ผู้เกี่ยวข้อง
อดีตประธานสภาอดีตประธานวุฒิ
รัฐสภาด้วย
ผู้ยิ่งใหญ่หลายคน
ครับ
ก็คือใช้ คือเหมือนกับมีที่ทางให้กับอดีต ผู้อาวุโสทั้ง
ครับ
บิ๊ก
หลายแหละเหมือนกับในสหรัฐอเมริกาเวลามีวิกฤตเนี่ยก็จะมีอดีตประธานาธิบดีออกมาใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับ
มันคล้ายๆกับเป็นสถาบันทางการเมืองหนึ่ง
ฮะ
ซึ่งผมคิดว่าอันนี้น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นความพยายามในวิกฤตความชอบธรรมของทุกสถาบันที่เกิดในสังคมไทยพูดใคร ไม่ว่าใครจะอาวุโสขนาดไหนพูดก็ไม่มีคนฟัง
ครับ
ครับ
หยุดก็ไม่ได้นะตอนนี้มันเหลือสถาบันกษัตริย์กับสถาบันศาสนาซึ่งทั้งสองสถาบันนี้ไม่ยุ่งการเมืองอยู่แล้วเพราะนั้น
อืม
ครับ
ก็มาพูดไม่ได้เพราะนั้นก็ไม่เหลือสถาบันการเมืองอะไรเลยที่จะมีบารมีพอ
ครับ
ครับ
ผมว่านี่เป็นความพยายามในการสร้าง กลไกใหม่ๆไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะอีกเรื่อง
ครับ
ครับ
หนึ่งนะฮะ
ครับแต่ถ้าจะเพิ่มสีสันเนี่ยคุณต้องไปเชิญตัวแทนของหน้ากากขาว
อืม
กองทัพโค่น
เขาจะเชิญด้วย
เขาเชิญฮะ
ทักษิณ
นะครับเขาเชิญฮะ
เขาจะเชิญแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือจะเชิญอดีตนายกมาก่อนเลยตั้งแต่คุณพอดีพลเอกเปรมไกรอยู่เป็นประธานองคมนตรีนะก็เชิญตั้งแต่คุณอนันต์
เชิญรวมถึงพันธมิตรด้วย ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะคืออดีตนายกเลยที่มีชีวิตอยู่
อ๋อเอาจริงอ่ะ
ครับเขาจะเชิญเขา
เดี๋ยวนะตกลง
ไอเดียเขา
จะพยายามเชิญฮะครับ
เขาเอาจริงมา
ผมคิดว่าเขาพยายามจะเอาจริง
แต่เขาก็รู้ใช่ไหมว่ามันไม่ไปถึงไหน
ก็อาจจะรู้เขาก็บอกแล้วฮะว่ามันเป็นความเริ่มต้น 1%
อืม
มีโอกาส 1% เขาเอาแล้ว
ครับ
พันธมิตรเนี่ยผมก็เห็นท่าทีก็ไม่ได้สนใจ
คุณพงเทพเขาพูดอย่างนั้น
ครับ
ฮะ
คือคู่ขัดแย้งเนี่ยที่แท้จริงไม่ว่าจะเป็นเหลืองไม่ว่าจะเป็นหลากสีไม่ว่าจะเป็น
พรรคประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์
อืม
เขาท่าทีคือเขาไม่เอาด้วยไงแต่ว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
เขาไม่มีปัญหาหรอกในการสนับสนุนเวทีการพูดคุยกันเพื่อนำไปสู่อะไรที่ดีกว่า
ครับ
แต่ว่าไอ้พวกที่ไม่เอาด้วยเนี่ย คือคู่ขัดแย้ง
ครับ ทีนี้ก็
พวกนี้ทำยังไงกับพวกนี้
อืม
คือผมคิดว่าถ้าคนเอาด้วยนะฮะเอาด้วยเยอะเนี่ยนะฮะเช่นถ้าคุณ
จะคุยก็ไม่คุยจะม็อบอย่างเดียว
คุณอนันต์นะอ่า
ชวนเอาด้วย ถ้าคุณชวนคิดว่าโอเคข้างหน้าแล้วอยากจะเป็นรัฐบุรุษหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะหรือคิดว่าจะต้องวางอนาคตตัวเองทางการเมืองแบบจะตายไปแบบเป็นนิรันดร์เนี่ยนะฮะ
แบบดีๆหน่อย
ผมคิดว่าถ้าหลายฝ่ายเอาด้วยเนี่ยคนที่ไม่เอาด้วยก็จะหมดความชอบธรรมไปเรื่อยๆ
จะถูกโดดเดี่ยวไป
ใช่
ครับ
จะถูกโดดเดี่ยวแล้วปัญหาคือถ้าไม่เอาแล้วจะเอายังไง
ใช่
ครับ
นี่เขาเสนอมาแล้วว่าโอเคไม่เอา winner take all คุณจะเอายังไง
จะเอายังไงนะฮะ
คุณจะปฏิรูปการเมืองคุณจะเอายังไงรถแมพอะไรก็ได้ที่มันทำให้ดีกันน่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นการแสดงออกให้ชัดเจนว่ายังมีพื้นที่ในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยที่จะเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายเข้ามาแสดงความคิดเห็นละก็น่าแปลกใจว่าถ้าฝ่ายไหนไม่เอาก็ไม่รู้ว่าจะใช้ระบอบไหนแทน
ปัญหาคือคนเชื่อหรือเปล่าว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เขาจริงใจไ
ครับ
ฮะ
ง
คุณยิ่งลักษณ์ตอนแถลงวันศุกร์เนี่ยดูแบบ Play nice มากนะคือมาแบบดูเรียบร้อยแล้วก็เชิญชวนทุกฝ่ายมานั่งคุยกัน
ครับ ครับ
มันอยู่ในโลกที่เป็นโลกแห่งความฝันพอสมควรสำหรับคนที่มองว่าอีกฝ่ายเขาเล็งที่จะ ไม่ใช่แค่กำจัดรัฐบาลนี้เขาไม่ต้องการ
ครับ
ครับ
เห็นหน้า
คือผมคิดว่าแต่สำหรับอีกฝ่ายนึงเขาก็คิดว่านี่คือการ
รัฐบาลนี้อีก ชาติหนึ่งอ่ะ
tone down นะเพราะว่าจริงๆแล้วอีกฟากหนึ่งของคำแถลงเนี่ยมันก็คือการออกคำสั่งให้ใช้พรบใช่ไหมฮะในเรื่องของความมั่นคงแล้วก็ต้องมีเรื่องนี้มาเพื่อที่จะ tone down ลง
ครับ
แต่ก็หลายคนระแวงนะครับระแวงพอสมควร
คือก็ธรรมดาฮะคนในความไม่เชื่อใจแต่ผมคิดว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เขาไม่ได้รอแบบปะทะกันแล้วนะฮะแล้วค่อยเสนอทางออก
ครับ ครับ
อันนี้เขาเสนอทางออกออกมาเลย
ครับ
ก็โอเคคนอาจจะมองว่า tone down ก็ได้ซึ่งก็เป็นหน้าที่รัฐบาลที่ต้อง tone down ใช่ไหมฮะแล้วก็หาทางออกที่ประนีประนอมทั้งสองฝ่ายซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะก็ลองเสนอดู
ครับ
ครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อครับมีประเด็นเรื่องของการนิรโทษกรรมนะครับมุมมองของทั้งเพื่อไทยประชาธิปัตย์เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูครับสักครู่ครับ
เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 9 เดือนจากธนาคารออมสิน